สวัสดีครับ ผมมวยหูเบียร์ระนองนะครับ วันนี้ผมก็มีคู่มวยนะครับ พร้อมราคาเรทนะครับ แล้วก็การวิเคราะห์วิจารณ์มวยจากผมล่วงหน้านะครับศึกมวยไทยเจ็ดสี มาฝากพี่ๆเพื่อนๆน้องๆสมาชิก เอฟ ซี แฟนคลับหมัดมวยนะครับ ทุกๆท่านเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะมาวิเคราะห์วิจารณ์มวยวันนี้นะครับ ต้องกราบขอบคุณผู้สนับสนุนหลักนะครับ มวยหูเบียร์ระนองนะครับ กลุ่มครบเครื่องเรื่องกีฬานะครับ เอ บี ซี เจ็ดเจ็ด นะครับ กลุ่มนี้ก็ถือว่าเป็นกลุ่มชั้นนำชั้นแนวหน้าของเมืองไทยเลยทีเดียวนะครับนะครับ การันตีโดยผมนะครับ เรื่องการเงินเรื่องการบริการนี่ถือว่าดีเยี่ยมเลยนะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบนะครับ เกมกีฬานะครับ หรือว่าอยากจะร่วมลุ้นร่วมสนุกร่วมเชียร์นะครับ ก็สามารถ แอด ไอ ดี ไลน์ ไปได้เลยนะครับ ที่ เอส เอ บี ซี เจ็ดเจ็ด นะครับ จบครบเครื่องเรื่องกีฬานะครับ ในกลุ่มเดียวนะครับ อย่าลืมนะครับที่สำคัญนี่นะครับนะครับ สมัครเข้าไปแล้วอย่าลืมบอกว่านะครับ ผมมวยหูเบียร์ระนองแนะนำมานะครับ ท่านก็จะมีโอกาสนะครับ ร่วมลุ้นร่วมเชียร์นะครับ ร่วมร่วมลุ้นร่วมเชียร์นะครับ รางวัลโบนัสนะครับ ประจำอาทิตย์นะครับ ทุกๆสัปดาห์ทุกๆอาทิตย์นะครับ รางวัลใหญ่ ห้าพัน บาทนะครับ ห้ารางวัลด้วยกันนะครับ นะครับ เพียงแค่บอกว่ามวยหูเบียร์ระนองแนะนำมานะครับ วันนี้นะครับ คู่มวยนะครับ คู่มวยนะครับ ดูว่าจัดไว้ดีมากๆเลยครับ ช่วงเจ็ดสีนะครับ เริ่มตั้งแต่คู่หนึ่งนะครับ คู่ที่หนึ่งนี้เป็นการพบกันระหว่างนะครับ ฝ่ายแดงนี้เพชรสังวานสอสมานกาเมนนะครับ วันนี้เจอกับคู่ชกฝ่ายน้ำเงินเกาะเต่าเพชรสมนึกนะครับ คู่นี้เป็นมวยรอบนะครับ บุญเสือครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ รอบ แปด คนสุดท้ายนะครับ ฝ่ายแดงนะครับ เพชรสังวานนะครับ ตัวนี้เป็นมวยขวานะครับ เป็นมวยเข่าครบเครื่องนะครับ ประเภทเปิดเกมเดินเตะเดินต่อยนะครับ ชอบแลกชอบชนนะครับ ชอบทะเลาะต่อยสนุกนะครับ ต่อยไม่เอาเปรียบคนจัดไม่เอาเปรียบคนดูเลยนะครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่เจ้าเกาะเต่านะครับ ตัวนี้เป็นมวยซ้ายนะครับ ประเภทจังหวะฝีมือนะครับ อาวุธหลากหลาย เตะหนักต่อยแรงนะครับ วงในนี่ปั้มรัดมัดตีนะครับ หัวจิตหัวใจดี การยืนระยะมั่นคงนะครับ คู่นี้ราคาเรทนี่เปิดให้ทางด้าน <coughs> คู่นี้ราคาเรทนะครับ เปิดให้ทางด้านฝ่ายแดงนะครับ เพชรสังวานเป็นต่อในราคา ห้าสี่ นะครับ ก็ถือว่าเพชรสังวานนี่จะได้เปรียบเรื่องของรูปร่างช่วงชกนะครับก็คู่นี้น่าจะพลิกไปพลิกมาสนุกนะครับ เพราะว่าช่วงหลังเกาะเต่าก็ต่อยสูสีคู่ขี้นี่กรรมการชอบเป็นพิเศษเหมือนกัน แต่ว่าส่วนตัวผมนะครับ คู่นี้ผมชอบไปที่เพชรสังวานนะครับ ดูว่าเบียดเสียดสีนะครับ ลูกหนักลูกแรง ลูกใหญ่นะครับ ดีกว่านะครับ คู่นี้ส่วนตัวชอบไปทางด้านเพชรสังวานสอสมานกาเมนนะครับ น่าจะได้รับการชูมือจากกรรมการนะครับ ประจำอาทิตย์นี้นะครับ มาต่อด้วยคู่ที่สองของรายการนะครับ คู่ที่สองของรายการ เป็นการพบกันระหว่างฝ่ายแดงฉลามดำนายกเอท่าสารานะครับ วันนี้เจอกับคู่ชกฝ่ายน้ำเงินเพชรนำชัยสจโต้งปาจีนนะครับ คู่นี้ก็เป็นมวยรอบนะครับ บุญเสือครั้งที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ รอบแปดคนสุดท้ายเช่นเดียวกันนะครับ ฝ่ายแดงนี่ฉลามดำนะครับ ช่วงนี้ถือว่าฟอร์มการชกนี่โดดเด่นสดมากๆเป็นมวยขวาประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องจุกจิกนะครับออกอาวุธได้คล่องแคล่วว่องไวรวดเร็วนะครับ ช่วงนี้นี่สภาพร่างกายดีนะครับเด็กกำลังสดกำลังห้าวเลยนะครับ ส่วนคู่ชกฝ่ายน้ำเงินนะจะเพชรนำชัยนะครับสจโต้งปาจีนนะครับตัวนี้เป็นมวยขวานะครับประเภทบู๊เปิดเกมเดินเตะขาต่อยท้องต่อยหน้าอาวุธหนักแรงหัวจิตหัวใจดีชอบบวกชอบแลกนะครับต่อยสนุกนะครับไม่เอาเปรียบคนจัดไม่เอาเปรียบคนดูเลยนะครับ คู่นี้ราคาเรทนี่เปิดให้ทางด้านฝ่ายแดงฉลามดำเป็นต่อในราคา ห้าสาม ราคาเรท ห้าสาม นี่ค่อนข้างที่จะแพงไปหน่อยนะครับฉลามดำนี่จะได้เรื่องของความรวดเร็วความหลากหลายนะครับสมองมวยค่อนข้างจะดีกว่า เพชรน้ำชัยนะครับจะได้เรื่องของอาวุธนะครับหนักแรงนะครับลำหักลำโค่นดีนะครับแต่ว่าคู่นี้ส่วนตัวนะครับผมก็ชอบไปที่ฉลามดำนะครับ ดูว่าเบียดเสียดสีนะครับการเอาตัวรอดนะครับนะครับชิงไหวชิงพริบกันเอาตัวรอดบนเวทีค่อนข้างที่จะดีกว่านะครับ คู่ที่สองนี่ออกไปทางด้านฉลามดำนะครับ นายกเอทาสารานะครับจะใช้ความเก๋านะครับความว่องไวเอาตัวรอดนะครับได้รับการชูมือไปได้นะครับ มาต่อด้วยคู่ที่สามนะครับคู่ที่สามของรายการนะครับ ฝ่ายแดงนี่โชคดีหน่วยกาแฟโบราณนะครับ นักชกรุ่นพี่นะครับ เป็นมวยบูเปิดเกมนะครับเตะต่อยแรงนะครับออกอาวุธได้สอง สองออกอาวุธได้อ่าทั้งซ้ายและขวานะครับหนักแรงพอๆกันเลยนะครับ ต้นต้นนี้ลุ้นนับลุ้นน็อกนะครับอันตรายเลยต้นๆนะครับประเภทเตะขาต่อยหมัดบูสู้ดีนะครับแต่ว่าเบียดเสียดสีระยะปลายๆนะครับสภาพร่างกายเป็นรอง คู่ชกฝ่ายน้ำเงินนะครับเจ้าเอกลักษณ์นะครับ สอสมานกาเมนนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นนักชกรุ่นน้องนะครับเป็นมวยขวานะครับประเภทเข่าครบเครื่องนะครับบูดุดัน วงในนี่เหนียวแน่นเลยนะครับปั๊มรัดมัดขวางแทงนะครับได้เปรียบเรื่องของสภาพร่างกายรูปร่างช่วงชกดีกว่านะครับเบียดเสียดสีระยะปลายๆนะครับ ดูว่าค่อนข้างที่จะดีกว่า คู่นี้ราคาเรทนี้เปิดให้ทางด้านฝ่ายน้ำเงินเอกลักษณ์เป็นต่อในราคา ห้าสาม นะครับผมมองว่าต้นๆไม่น่ารีบต่อไม่น่ารีบเล่นนะครับ ต้นๆนี้โชคดีนี่ประเภทอาวุธหนักแรงนะครับลำหักลำโค่นดีอยู่แล้วนะครับต้นๆนี้ลุ้นนับลุ้นนกก่อนนะครับใครที่ชอบเอกลักษณ์นี่ก็เล่นปลายๆดีกว่านะครับเล่นตอนจังหวะที่เอกลักษณ์เดินทำเดินเปิดเกมคล้องวงในนะครับเพราะว่า ถ้ามาแลกชิงจังหวะนะครับชิงตีนชิงจังหวะนี่ดูว่าทางด้านโชคดีนี่อาวุธค่อนข้างที่จะแรงกว่านะครับเอกลักษณ์โดนแล้วมีโอกาสสุดมีโอกาสเซนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดวงในนี่เบียดเสียดสีนะครับ ปลายๆผมมองว่าเอกลักษณ์นะครับน่าจะใช้ร่างกายนะครับความหนุ่มความสดนะครับเบียดเอาชนะไปได้นะครับ คู่ที่สามนี่ก็ออกไปทางด้านเอกลักษณ์สอสมานกาเมนนะครับดูว่าวันนี้ได้หนุ่มได้สดนะครับได้สภาพร่างกายเบียดเสียดสีระยะปลายๆน่าจะดีกว่านะครับ มาต่อด้วยคู่ที่สี่นะครับคู่ที่สี่นี่ก็เป็นคู่เอกนะครับเป็นคู่เอก <coughs> เป็นคู่เอกปิดท้ายรายการนะครับประจำศึก มวยไทย เจ็ดสีอาทิตย์นี้นะครับ คู่นี้เป็นมวยมาเข้าเวรแทนด้วยกันทั้งคู่นะครับ ฝ่ายแดงนี่ มังกรทองสิทธิ์นายกทวีปตาพงนะครับวันนี้เจอกับคู่ชกรุ่นน้องนะครับ ฟอร์มสดโฟกัสแอสสันป่าตองนะครับ คู่นี้มาเข้าเวรแทนด้วยกันทั้งคู่นะครับฝ่ายแดงนี่มังกรทองนะครับช่วงหลังก็ยังไม่ชนะใครนะครับเป็นมวยขวาประเภทเข่าครบเครื่องนะครับอาวุธหนักแรงกระดูกการผ่านมวยนี่ดีกว่านะครับหัวจิตหัวใจดีนะครับแต่ว่าช่วงนี้นี่ถือว่าสภาพร่างกายนะครับ ดูว่า เป็นรองนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินเจ้าโฟกัสนะครับ ช่วงนี้ถือว่าฟอร์มสดนะครับเป็นเด็กหนุ่มใช้คล่องใช้ง่ายอ่ะช่วงหลังก็ไปต่อยก็ถือว่าไปเข้าเวรแทนตลอดเลยนะครับ ตัวนี้เป็นมวยซ้ายนะครับประเภทเตะซ้ายต่อยซ้ายอาวุธหลากหลายนะครับหลักเหลี่ยมตัวดีมีหมัดมีศอกคมนะครับ ช่วงหลังนี้สภาพร่างกายนี่ค่อนข้างที่จะดีกว่านะครับได้หนุ่มได้สดนะครับแต่ว่าลูกหนักลูกแรงนี่เป็นรองนะครับ วันนี้นะครับไม่บวกไม่แลกนะครับต่อยในทรงต่อยในเกมของตัวเองนะครับ ใช้ความฉลาดนะครับนะครับเตะต่อยทีบออกข้างนะครับเบียดเสียดสีไปไปๆนะครับดูว่าโฟกัสค่อนข้างที่จะดีกว่านะครับ คู่นี้ส่วนตัวนะครับต้นๆนะครับผมดูว่าน่าลงทุนเล่นไปทางด้านเจ้ามังกรทองนะครับ ลุ้นๆว่าต้นๆนี้อาวุธหนักแรงกว่านะครับ แต่ว่าความคล่องตัวนะครับลูกหลากหลายนี่เป็นรองนะครับ มังกรทองนี่จะได้เปรียบเรื่องของบรรยากาศสิ่งแวดล้อมนะครับเพราะว่าเป็นมวยอยู่ในเครือทีมงานคนจัดนะครับเบียดเสียดสีนะครับหรือว่าหน้าเสือสิ่งแวดล้อมค่อนข้างที่จะดีกว่าคู่นี้ราคาเรทล่าสุดนี้เปิดให้เสมอทางด้านมังกรทองสิทธิ์นายกทวีปตาพงศ์ ส่วนตัวผมก็ชอบไปที่มังกรทองนะครับสิทธิ์นายกทวีปตาพงศ์นะครับวันนี้ผมดูว่าน่าจะแจ้งเกิดได้นะครับด้วยการผ่านมวยที่ดีกว่านะครับเวทน้ำหนักธรรมชาติปล่อยๆดีกว่านะครับ อาวุธหนักแรงกว่านะครับ ดูว่า น่าเล่นนะครับน่าเล่นน่าเข้านะครับส่วนตัวชอบไปทางด้านมังกรทองนะครับดูว่าวันนี้น่าจะแจ้งเกิด ได้นะครับ ท่านใดที่สนใจสมัครมวยหูนะครับก็สนใจสมัครมวยหูผมมวยหูเบียร์และน้องภาคสดนะครับทุกเวทีนะครับก็โทรไปได้เลยนะครับที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สอง สาม หนึ่ง สอง เก้า สาม เก้า เก้า นะครับ สนใจเข้ากลุ่มครบเครื่องเรื่องกีฬานะครับเอาไว้ลุ้นเอาไว้เชียร์นะครับ แอด ไอ ดี ไลน์ แอด นะครับ เอ บี ซี เจ็ดเจ็ด อย่าลืมเติมเครื่องหมาย แอด นำหน้านะครับ ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับอาทิตย์หน้านะครับก็จะมาทำคลิปดีๆแบบนี้นะครับให้กับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับที่ติดตามได้รับชมไว้เป็นข้อมูลประกอบวิธีการเล่นหน้าตู้และก็ในกลุ่มไลน์อีกครั้งนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาสวัสดีครับ